สวัสดีครับ พบกับช่องกุนซือเกื้อกูลแชร์ เนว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 ค่ะ วันนี้ผมก็จะไปทำไข่เจียวกุ้งกับไข่ดาวนะ นี่ไงกุ้งนะเราจะใช้กุ้งห้าตัวนะที่จริงมันมีสี่ตัวนะแต่ผมหั่นมาให้ท่านผู้ชมดูว่าเราจะใส่กุ้งแบบนี้นะไม่ใช่ใส่ทั้งตัวแบบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะใช้ ทำวิธีการปอกกุ้งให้ดูครับ แล้วไว้ไหนดี
วางตรงนั้นแหละบอกเลย
เราก็จะล้างกุ้งก่อนนะละอันดับแรก
ต้องระวังโดนตรงไหนบอกด้วย
ตรงนี้นะมันจะคมนะ
ตรงไหนนะ
ตรงนี้นะ ล้างเสร็จปุ๊บนะก็จะมาตัดหัวก่อนนะ ตัวนี้ไม่มีขี้เลยไง อ๋อมีนะ ตัดเยอะไปนิดนึงฮะ ก็ล้างอีกทีนะ กุ้งเนี่ยมันจะต้องล้างเยอะนะฮะ แล้วก็จะใช้ช้อนหันมาด้านที่ตรงตักนะ ช้อนสั้นนะ ทิ่ม ทิ่ม แล้วก็แงะขึ้นนะ ดึงนะให้หลุด ทุกครั้งที่เรา อันนี้เออปอกเสร็จนะแล้วก็ล้างนะ แล้วมันก็จะมีขากุ้งใช่ไหมก็จะดึงออกอ่ะ เราจะไม่ตัดหางนะ เรายังไม่ตัดหางนะพอแกะเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแกะต่อไปนะ ดึงฮะ แล้วอันนี้ต้องค่อยๆดึงนะอุ้ย มันมีเนื้อกุ้งอยู่ในนี้ฮะแต่มันเอาออกมาไม่ได้ฮะ เราก็จะใช้ส้อมนะ กรีดตรงกลางนะกรีดตรงใต้ท้องนะ เส้นดำๆนี้เอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้ ถ้าดีๆ ถ้าทำให้ใครกินอ่ะควรเอาออกนะ เอาออกไม่ได้ฮะติดนะนะ ขั้นตอนนี้ต้องค่อยๆทำนะอย่าใจร้อนนะ แล้วก็ด้านหลังอีกนิด ด้านหลังมีอีกนะ
เส้นอะไรอะพี่เสือ
ขี้ฮะ อันนี้เอาออกแล้ว อ่ะอันนี้ยังไม่เอาออก อ่ะออกแต่หลังด้านใต้ยังไม่ออก นะอันนี้ก่อน ตรงนี้จะยากกว่าด้านหลังนะ เพราะมัน ขาดง่ายกว่าด้านหลังนะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอามาล้างรวมกันนะ
อันนี้คือขั้นตอนเตรียมกุ้ง
ครับ อุ้ยกุ้งติด ก็จะเอากุ้งออกมานะ ก็จะเอาออกมานะฮะ แล้วเราก็จะหั่นเป็น ถ้าเราตรงนี้ไม่ขาดมันก็จะมีเนื้ออย่างนี้นะ หั่น ตามรูนะ
แม่ใช้มีดไม่คมมากแล้วนะ
นี่อันนี้อันเล็ก มันจะยากหน่อยฮะอันเล็ก
ระวังมีดนะครับ
ก็ล้างมือ แล้วไข่แล้วผมแอบเตรียมไปแล้วนะ นี่ฮะไข่นะ ผมใช้ตะกร้ออันนี้ตีนะ ใครไม่มีก็ใช้ส้อมแทนได้นะแต่อย่าเอออย่าตีฟูมากนะเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันก็จะมีน้ำอยู่ในตัวนะ ทำให้น้ำมันกระเด็นได้ง่ายนะ ฮะเสร็จปุ๊บฮะเราก็จะมาเตรียมกระทะกันเลยนะฮะเอ้ยลืมนะแต่ต้องใส่ กุ้ง ก่อนนะ
อันนี้แม่ช่วย แม่ช่วยแม่ช่วยถือเฉยๆ เอาไว้นี่เลยเอาไว้นี่ทั้งหมด
แล้วจะมาคน แล้วก็ใช้อันนี้เหมือนเดิมนะ
ปรุงแล้วยัง
ต้องคนก่อน ให้กุ้งมันแตกตัวนะ
นิดนึงนะ
พอฮะ
เดี๋ยวเค็ม
เค็มแล้วคิดว่านะ แล้วก็จะใช้น้ำมันประมาณนี้ แล้วก็จะพักแล้วเราก็จะมาคนต่อนะ
กินเองนะ
ผมก็จะมีกรรมการให้ชิมนะ คือแม่
โอ้ดีๆ
นี่คือตากล้องนะ
เอาส้อมสิลูกวางตรงนั้นสิครับ อันนี้ไปเอาส้อมมาเอาออก น้ำมันจะเดือดแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะ ลดลดอุณหภูมิหนึ่งร้อย ใส่ไข่ยัง
มาลองหยดสิ มาดิ ยัง ยังไม่เดือดเลย
อ้าวเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
แต่เสียงมันน่ากลัวไงแม่
เจียวไข่ต้องน้ำมันเดือดๆ
แม่นี่มันเดือดแล้วนะ
มันโดนน้ำมาดิ นั่นไงมาเลยเทเลยเทเลย
แม่แม่แม่ทำก่อนแม่ลดอุณหภูมิ
เทเลยครับ
แปดสิบแปดสิบ
เทเลยครับเทเลยครับ
แปดสิบไม่กล้าอ่ะ
เทเลย
นี่เสียวเดี๋ยวนะเตรียมวิ่งก่อน
วิ่งไปไหน
เตรียมหนี
หนีอะไร เชฟอะไรเนี่ยเทตรงกลางสิมันก็สวย
ไม่นี่สูตร เชฟจะทำแบบนี้ไง
ต้อง รู้ดูรู้ได้ยังไงว่ากุ้งมันสุกแล้วลูก
กุ้งจะเปลี่ยนสี
ฟูนะ ทีสองรอบอ่ะ ให้มันสุกทั่วๆก่อนเราค่อยพลิก โอ้ครึ่งหนึ่งมีกุ้ง ครึ่งหนึ่งไม่มีกุ้ง
ใช่เราจะแบ่ง ให้มันเอ็นมาด้านนี้
อะไรของซื้อ
สูตรฮะ กุ้งมันเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมสีส้มๆแล้วเนี่ย
ให้มันเป็นแผ่นดีๆก่อนค่อยพลิก
กระจายก่อนนะกระจายแผ่น จะรอ เดี๋ยวไข่อีกนิดนึงเอาให้หมดเลยนะ
หายเครียดเรื่องทำการบ้านหรือยังเนี่ย ก็มาทำกับข้าวไง
นะฮะเราก็จะมานี่ฮะ ด้านนี้สุกแล้วนะ เราต้องค่อยค่อยดูด้านนี้ฮะว่ามันอันนั้นหรือยังว่ามันไหม้หรือยัง
ยังสีเหลืองสวยอยู่
แล้วจะมาชิมกันฮะ
ยัง
เอ๊ะกุ้งเริ่มสีส้มแล้ว
เอาแม่พริกให้ไหม
อืม เชฟเชฟเราต้องทำได้ด้วยตัวเอง อุ้ยไข่แตกฮะ ไม่เป็นไรมันเป็นสูตรนะเราต้องการให้ไข่มันกระจายตัวฮะ
พลิกเลยสิลูกมันจะไหม้นะ
เออเราต้องการให้มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะมีไข่ดาวด้วยนะ ซึ่งผมจะใช้พิมพ์นะ พิมพ์อันนี้นะ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เรามาเข้าเรื่องกันต่อ
โอ้ยคือมันจะล้มใส่กระทะ
ป่ารองเท้ามันลื่น
ทอดนะไม่ใช่คั่วไข่
รีดน้ำมันค่ะ
กุ้งสุกหรือยัง
กำลังจะสุก ดันดันไข่ไข่ คั่ว อ่ะ กุ้งอันนี้อ่ะ เดี๋ยวมา
ยังยังยัง
ยัง เชื่อฮะ เพราะผมไม่เคยทำเมนูนี้
พลิกอีกเถอะ ไม่ว่ามันน่าจะไหม้แล้วนะ
เอ๊ะตีนสวย จานเล็ก จานเล็กน้ำมันหยดแน่ เราก็จะเอาน้ำมัน
เมนู ไข่เจียวกุ้งชิ้นเหรอ
ไข่เจียวกุ้ง พิสดาร
สุกแล้วลูก
เราเอาอีกนิดนึงฮะนี่คือ ตามหลักเชฟ นะ
ไหม้แล้วนั่นน่ะ
แล้วเราก็จะเอาขึ้นมา นิด
น้ำมันออกก่อนเถอะ
นิด แล้วค่อยๆตักนะ ขอโทษแม่ ก็จานมันเล็กกับแม่ ช่วยไม่ได้
ไข่อมน้ำมันนะเนี่ย ชิ้นนั้นน่าจะอร่อย
เพราะ
เธอยกขึ้นมาดีๆลูกทำเป็นไหม
เอ้ย ได้ได้ มันชิ้นใหญ่เกินไปอ่ะแม่
มันได้แหละ เขาจะทำกันได้หรือเชฟอ่ะ
ทำไมมันขาดอ่ะ เออ
โอ้ น้ำมันเต็ม ส้อมก็มีก็เอามาใช้สิครับ มันร้อนจะใช้มือ
ซ่อม
เอา
ต้องเอาให้เหลือ กุ้งแพงนะเนี่ย แม่กุ้งแพงไหม
เอาน้ำมันออกด้วยลูก
แม่กุ้งแพงไหม
โลละร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยยี่สิบ
แพงไหม
ก็ราคานี้แหละกุ้ง
ต่อไปเราจะมาใช้พิมพ์ไข่ดาวนะ ได้ยินเสียงโอ้ โอ้ย เด็กดีไหมเนาะ
น้ำมันแค่นั้นแหละ
เปิดไฟก่อน
รอน้ำมันร้อนอีกนิด
ผมไม่เคยทำ ผมไม่เคยใช้พิมพ์นี้เหมือนกันฮะ
มันจะร้อนอย่าเอามือไปจับ
ให้มันอยู่กลางกระทะ
อืม
อุ้ย ไม่มีรสชาติอ่าน้ำมัน เดือดแล้วฮะ น้ำมันเดือดยัง จริงอ่ะ
เดือดแล้วดูสิ
อ้าวเหรอ
จอดจอดจอดตั้งนานแล้วน่ะ
ไม่บอก นี่ ไม่สวยเลย
อย่าหลงเอามือไปจับมันร้อนครับ เดี๋ยวไข่แดงแตกนะ
ไข่ดาวจะแตกไหม
เอาทัพพีมาแม่ทำช่วย
อันนี้ไข่ดาวส่วนเกินเอาออก
นั่นไงเอาทัพพีค่ะ
โอเค
เชื่อฟังหน่อยสิ ช่วย ขาดเลย
ขาดอะไร ไม่ขาด เออ สวยสวยสวยพอบอก แล้วเขาค่อยยกพิมพ์ขึ้น
จริงเหรอ เอาน้ำมันใส่ลงไปสิ ไข่ดาวเยิ้มของจริงของซื้อเลยเนี่ย ที่วางกระทะเราเอียงไง ถูกไหม เก้าอี้มันเอียง
วิด้านด้านล่างน่าจะไหม้แล้ว ทียกพิมพ์ยกพิมพ์
จริงๆต้องมีถุงมือเนาะ ต้องมีถุงมือแบบ กันความร้อนอะ
มันมีด้วยเหรอ
มีไปซื้อร้านยี่สิบบาทก็มี
อันละเท่าไหร่
ยี่สิบบาทแล้วมั้ง
อุ้ยติดติดติด